ผู้จ่ายครับไม่ได้คลิปครับผมอันนี้ก็ฝากเพื่อนฝากตัวด้วยนะครับพี่ครับก็คิดว่าไม่มีอะไรดีอะพี่แต่ว่า ผมขยันครับแล้วผมก็ทำงาน ตรงต่อเวลาแน่นอน อาจจะสายนิดหน่อยนะครับเป็นคนขี้เหลียดนะครับแต่เวลาทำงาน 100% ก็พี่ 100% จริงอะไรเงี้ยอย่าพูดแบบนั้นแต่ว่าเวลาวางโน้ตก็ต้องวางแบบภาพไปก่อนอะไรเงี้ย หมาหอนเรื่องหลัด ไม่มันดีเกินหมาหอนก็ได้ยินแล้วพรุ่งนี้วันเกิดใช่ไว้เกิดวันที่2พรุ่งนี้ลงรูปคู่ไว้หน่อย รู้ไหมว่าเป็นรูป แรกเลยนะ เป็นรูป คนใน Love Sick คนแรกเลย ผมถ่ายคู่กับไว้คนแรก ในซีซั่นผมถ่ายคู่กับไว้คนแรกเลย เพราะว่า วันที่ไปเดินพรมแดงคราวนั้นน่ะ เจอไว้คนแรกเพราะไว้ยืนเยี่ยวในห้องน้ำ ด้วยความไม่รีรอโหซูเปอร์สตาร์เย้ก็เลยขอถ่ายรูปในห้องน้ำเดี๋ยวพรุ่งนี้ลงให้ดูว่า background เป็นยังไง ประมาณนั้นครับ วันนี้วันเกิดแม่ happy หน่อย แม่เราเหรอ ได้ คุณแม่ฟังอยู่ปะล่ะณจุดนี้เดียงก็ขอให้คุณแม่ของน้องมิงมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็ขอให้ สวยวันสวยคืนเจริญนะครับขอให้คุณพระศรีพระรัตนตรัยคุ้มครองคุณแม่ครอบครัวคุณแม่ให้มีความสุขมีแต่ความเจริญมีแต่สุขไม่มีทุกข์ไม่มีโรคไม่มีภัยเข้ามาเยี่ยมเยือนร่างกายนะครับผม จะรีบไปไหนจะรีบไปไหนพักเดี๋ยวหนึ่งสิครับ ขอบคุณ Special K นะครับผม
우리가 앞장서 지켜가야겠죠. 기역, 니은, 디귿, 니은, 미음, 비읍, 시옷, 이응, 지읒, 치읒, 키읔, 티읕, 피읖, 히읗. 대단하죠? 정말 반하겠죠? 대한민국 훈민정음 기역, 니은, 디귿, 니은, 미음, 비읍, 시옷, 이응, 지읒, 치읒, 키읔, 티읕, 피읖, 히읗. 한글의 소중함을 잊지 않기로 약속해줘요.
คิวไหน อยู่เนี่ย รอตีกลอง คีนามีนังกีนังตีละปีละกีละดีดี <laughs> เออ วิงวิงวิง ผมชอบวิงมากเลยนะแต่ตาผมไม่สวย ผมชอบวิงมากผมรู้สึกว่าการวิงเนี่ยมันเป็นอะไรที่มีเสน่ห์มาก แต่ทำเองไม่มีเสน่ห์แค่นั้นเองหนึ่งสองสาม เอ้ยไม่ใช่ เอ๊ะวิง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 ชอบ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  เอาไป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  โอ้ ชอบมากชอบมากชอบมากทำมาตั้งแต่ GOT7 ยังไม่ได้ ออดิชั่นอีกยังไม่ได้ออกอัลบั้มแรกอีกวิงเนี่ย ผมหาว่าสั้นไม่ใช่นะทำมาตั้งนานแล้วทำมาตั้งแต่จัดรายการแรกๆไปลองดูดิ ลองดูดิ ตั้งแต่จัดรายการ2 ปีที่แล้วอ่ะมีโปรโมชั่นหนึ่งเป็นโปรโมชั่นวิงด้วย เออเดบิวต์ เดี๋ยวมันก็ได้เข้าเดี๋ยวมันก็ได้เข้าเดี๋ยวมันก็ได้เข้าเอ้ยคิว มาถึงเวลาเล่นดนตรีละ3 5